กราบสวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มากับการเริ่มต้นอาทิตย์ใหม่นะครับ อ่ะ นี่เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เพิ่งมาวันนี้นะครับ ก็ Collab Special นะครับ Surprise Shop Open นะครับ ก็ทุกวันนะครับ ก็จะได้รับ อ่า สกอร์ส้มนะครับ หนึ่งอันนะครับ ฟรี แล้วก็ทุกอาทิตย์นะครับ ก็จะมี Special นะครับ ในช็อปนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ก็มาดูกันนะครับ ก็ซื้อไปบ้างแล้วนะครับ อดใจไม่ไหว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Special นะครับ เป็น อีเวนต์นะครับ นี่ โอ้โห ก็ถ้าต้องการนะครับ เป็นรูนนะครับ นี่รูนที่ต้องใช้ทั้งนั้นนะครับ หกดาวนะครับ เป็น Legendary Rune นะครับ ก็ ให้เลือกหนึ่งในสามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อกันให้ดูนะครับ ก็เอาเป็น อันแรกมาก่อนเลยฮะ ก็เราไปดูในนี้ หนึ่งในสามนะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้ นี่ นี่ อ่ะไม่ ก็ไม่ได้ดีสักอันนะนะฮะ ก็เลือกมาหนึ่งอัน โอเค ไปดูต่อนะครับ นี่ครับ Lucky Magic Box นะครับ ก็จะมีสกอร์นะครับต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็มีรูนด้วยนะครับ แล้วก็มี Artifact ด้วยนะครับ แล้วก็หินนะครับ อ่ะ ก็ซื้อหนึ่งกล่องนะครับ จะได้ หนึ่งในเอ่อจะได้สิบชิ้นนะครับใน ในนี้นะครับ ก็ นี่นะครับอีเวนต์นะครับ ก็จะได้ Go Collab นะครับหนึ่งอัน แล้วก็ ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะครับ scroll แสงมืดนะครับ แล้วก็ scroll ส้มอีกสิบอันนะครับ อันนี้เป็นอะไรฮะ โอ้โห หนึ่งพัน ไม่รวยขนาดนั้นนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะให้เลือกนะครับ scroll ครับ ต่อไป แสงมืดนะครับหนึ่งหนึ่งอันนะครับ Legendary Scroll นะครับ แล้วก็ scroll ส้มอีกสาม เจ็ดร้อยเพชรนะครับ นี่ครับ Devilmon นะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ scroll ส้มนะครับ อ่ะอันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ล่ะ อันนี้ได้ห้านะ โอ้ ห้าร้อย Energy แล้วก็ Dimension Hole นะครับ บวกสิบ Arena บวกสิบนะครับ อันนี้คุ้มนะฮะ ดีกว่าไปซื้อที่ช็อปนะครับ Normal Shop Cash นะครับ อันนี้ อันนี้เก้าสิบนะครับ เฮ้ย อุ้ย เราจะได้อะไร ได้ Mana Stone นะครับ บอสนะครับ มันให้เลือกบอสเราก็เลือกบอส ฮะ อะไรอ่ะ นี่ ได้หนึ่งหมื่นนะครับ ไม่ซื้อครับ นี่นะครับ อันนี้อันเดียวก็ร้อยยี่สิบแล้วนะครับ นี่นะครับ อีเวนต์เรานะครับ ร้อยยี่สิบนะครับ ได้ทั้งอันนี้ได้ทั้ง Energy นะครับ ต่อไปนะครับ นี่โอ้หกร้อย อันนี้อะไร Dark อะ โอเค อันนี้เป็นใช้ Mana Stone ซื้อนะครับ นี้เราซื้อไปแล้วนะครับ อ่า อันนี้เราก็ซื้อไปแล้วนะครับ นี่ก็ซื้อไปแล้ว Special Pack นี่ นี่ อ่ะ มาดูครับ โอ้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์นะครับ หนึ่งร้อย ปอนด์ก็จะตกอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท โอ้ แพงกว่าที่เมืองไทยนะครับ แพงกว่าเซิร์ฟเมืองไทยนะครับ ก็ แนะนำอย่าไปซื้อนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ถ้าเราซื้อไปแล้วมันก็จะบอกว่า โซเอานะครับ นี่นะครับ Mana Stone หนึ่งล้านนะครับ ต่อหนึ่งร้อยเพชรนะครับ ไม่คุ้มครับ หาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรไม่รู้อะ ลองซื้อไปดูนะฮะ แล้วเราก็มาซื้อ อันนี้นะ เพชรหมดเกลี้ยงนะ เกลี้ยงแน่นอนนะ offer มาขนาดนี้ อ่ะ เดี๋ยว ไปแชร์กัน ไปแชร์ก่อน เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับ inbox นี่ปีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารับตรงนี้ไปก่อน อันนี้คืออะไร มันคืออะไร เป็นหกดาวเหรอ อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ เป็นหกดาวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะ มันเป็นหกดาวหรือเปล่าวะ เราไม่เคยใช้ด้วย ใช่ฮะ ใช่ เป็นหกดาวนะครับ เอาตัวไหนดีนะ ห้าดาวเป็นหกดาว ตัวนี้ยังอัพดุลไม่เต็มเลย ตัวนี้ก็ต้องใช้เดวิมอน โอ้ นี่นะครับ สายฟรีนะครับ ก็ต้องรอหน่อยนะครับ อืม เลือกยาก อืม อันนี้เป็น เอาไว้ก็เวกนะครับ เปลี่ยนร่าง ตัวนี้เป็น อัพเป็นหกดาว อ่ะแจ่ม ใช้ได้ นะ อันนี้นะครับ เป็นวีคที่สามนะครับ วีคที่สามนะครับ ก็มาดูกันวีคที่สาม ในวีคที่สามแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรอะ Lucky Magic Box คูปองนะครับ โอ้ แจ่มเลย โอ้ แจ่มแจ่มแจ่ม นี่ครับ วีคนี้เราจะได้สโกร์แล้วนะครับ สี่ถึงห้าดาว ทำไงถึงจะได้ห้าดาว เออ สกอร์เราก็ไม่มีเลยนะครับ เปิดเล่นไปหมดแล้วนะครับ เรามาดูนะฮะ ก่อนจะจบคลิปก็ มาดูกันดีกว่าว่าสี่ใบนี้จะมีผ่าสักหน่อยไหม อ่ะ มา หนึ่งผ่านไปนะครับ สอง ไม่คิดจะผ่าให้เลย สาม อ่ะไม่ผ่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปเคลมกันนะครับ เป็น รับฟรีนะครับ จากการเคลมนะครับ ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่โค้ดที่เรา ขึ้นให้นะครับ ก็ เคลมได้ทั้งสี่โค้ดเลยนะครับ ก็อย่าลืมรีบไปเคลมกันนะครับ ก่อนจะหมดเขตนะครับ ก็รีบเคลมกันก่อนเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ มาลง collab dungeon อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น อันแรกนะครับ วันนี้เราเลือกมาเป็น นี่ครับ โกโจนะครับธาตุไฟ ซาโตรุโกโจนะครับ ก็ leader นะครับ บวก Attack สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จริงๆแล้วเราเอาตัวไหนไปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ระดับง่ายนะครับ เอา collab ไป เอา collab ไป อ่า collab ล้วนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ท่าสวยๆนะครับ จาก ซาโตรุโกโจนะครับ Monster Collab นี่ โอ้โห ทีนี้เป็น Monster Free นะครับ นี่ครับ ท่าที่สอง อื้อหือ อย่างเท่ ได้มาสักพักหนึ่งแล้วก็ยังคิดว่ามันเท่อยู่นะครับ นี่ เรามาเร่ง speed กันหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูท่านี้ก่อน อื้อหือ สตันด้วย เยี่ยมนะ ไปไวๆฮะ ถามว่าธาตุไฟน่าเล่นไหมนะฮะ โกโจก็ ก็พอใช้ได้นะฮะ ยังไม่เท่ากับธาตุมืดนะ ธาตุมืดจะมีความน่าเล่นกว่านะครับ ก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับน่าเล่นนะครับ อะไรอะเสีย monster collab ไปตัวหนึ่งอะอะไรเนี่ย อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นการเลือกนะครับ passive ติดตัวไปนะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆจะเลือกไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอา Grant Benefit ไป เลือก Monster Support นะครับ ตัวที่เราขาดไม่ได้นะครับ หนึ่งตัวจะเป็นตัวนี้นะครับ ช่วยในการ stun นะครับ ตัวนี้ช่วยในการไฟกับบอสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ช่วยในการ stun นะครับ ก็สามตัวนี้นะครับใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะเลือกไปหนึ่งตัวก่อนนะครับ เอาตัวสตันไปก่อนนะตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ กดจบไฟ เดี๋ยวเราเอาตัวฮิลไปสักตัวนึงนะโอ้โห นี่ใส่ธาตุน้ำเกือบหมดหลอดเลยนะมึง ไปกันบ่อยๆก็อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ก็เล่นได้นะ ยากหน่อยแต่ว่าก็ผ่านได้ครึ่งหลอดโดน เรียบร้อยอะ อันนี้ก็น่าเล่น อันนี้ก็น่าเล่น อันไหนดีเนี่ย ไปต่อนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะ ไฟเราก็ต้องเอาไฟสู้นะ ไฟแพ้น้ำ แต่เราเอาไฟมาทำไมวะ เออ นี่ล้างบัฟ ก็นี้ยังเป็นระดับง่ายอยู่นะครับ ก็ยังดูแบบง่ายๆนะฮะ เอช พี ไหม ไม่เอา ไม่ต้องใช้ อ่า อันนี้แบบ normal นะครับ โดดทำไม โอ้โห ตอนนี้เขาก็จะบอกว่าให้เลือกนะครับ อันนี้นี่ครับ เป็นการเพิ่ม damage สำหรับบอสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็น เอช พี เหรอ Attack Bar สองอันนี้น่าเล่น อันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ อันไหนดี อันนี้แหละ บอสนะครับ โคโจ เดี๋ยวเราเอาตัวฮิลไปตัวหนึ่งนะครับ บอสระดับ normal นะครับ นี่ครับ มันไม่จำเป็นนะครับ ไอ้ พาสซีฟติดตัวเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อย ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อ่า นี้เป็นบอสระดับ normal นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ระดับ hard นะครับ